Chú cho nó gần bàn này, tay đâu, ai thì cho nó chạc Ừm, nghe không, đi mềm Đi cho nó đúng ngay đây và

ทางเปืนน่าน่ะที่จ้อดอย่างขาดนี่ที่เป็นที่ของมันเลยตอนนี้อย่างที่เราจอดเต็มมันเลยไม่ยอมให้คนรเรื่องจอดเลยาที่จอดเลยไม่ได้ขอหผมขอว่างนึงเดียวเราข้าวเปื่อบเปื่อ,ขอ,อกข้าวแค่ลาวน่ะเดียวไม่ามา

Ai. Di gwrth.